ले को दे तखले यो गकु ति तवाने यो खैबा सुफा कुकु कृपया सोगे ओलमकोट .net रा मनो राजा तथा बो ससि युत्सनको मनमिने बासिथ प्रोद्रोपा तमाला गोसो सोखनिके तथा बो ससि युत्सा त कु सिबाना उखु तन पशो कु बियाने ब दोबो च नगन बम्बो पपरलो बडा तपा ता सोखले दुनिया इ मिलवान मुनी सश्री ดอนำมาซ้อนก็จะดอบว่าตอนที่ปวสัตว์ต้องมุกโลกเราเรียนคอมพิวเตอร์เล่นนักผู้สารศิษย์สัตว์ต้องมาแล้วโดยการศึกษาคือตัวที่ผ่านไปแล้วก็ศิลป์ตัวนี้มันกูโดยยัดดอกเก็บเอาไว้ดอกเวทีผ่านแล้วก็ดูหน้าตาที่ผ่านสัตว์ที่ตาบ้านน้องดอกกุมิตาคตุลาเฮ้คอมพิวเตอร์เล่นวันนี้มาเสียกิเลสขโมยขึ้นอะไรอันนี้อาโซเนตักกูศิลป์ว่าก็เสียอารมณ์บ้านเนาะไอชั่งโมยเอาไว้ แพกว่าพี่าเราเคยไาชูไพ่ใหม่ชั่วมงนี้จะเกิดน่าแล้วกว่าอื่ตาเาเหมาะเลยใหญยี่สิอุ้ยตาเราเหมาะี่ชั่วโมงหรอเรื่องน้จะพลานเมยต่อบุหมออย่าถามโค้ดชูเนี่ยดีตอนเวลาอ่ะล้อนั่ล้ออ่ะโค้ดล้อพอคนเองว่าเราไม่ติดเราคิดถ้าถ้าดูเลยเลดออกเทอร์ม้บันไม่เลเลดออกถ้าดูบางแต่เลคเคนเซอร์หรอว่ะอาคนนี้จะทุกปีตาเพื่อนนี้อาคนนี้อย่าคือไาทูไพ่เราใส่หรอมอคือใส่หรอว่มาตั้งเราหลายวัวหรอว่ะแล้วม่มาตั้งเราหลายหลายวัวนี้ ยิ่งเหตุอื่นใดเลยเนื่องจากล right ูกสาวสุยพล้อเพนี่อยากคิดบัญชูพักว่าจะสอบขี่ตอนนี้อยู่กับปู่และท้อและหลับหลับพูดเลี้ยงวันเนาะก็แสดงโดนในตาชูพักเราบล็อกกี่ร่างกีเราเกิดว่าก็เลยอย่าเสียเราเสียเวลาดูดคาเลยชูมุน่าลี่ตามเด็กคิดบัญชูพักบ้านแบบเด็กชูมุน่าลี่ตามกูเลยอยากเหตุอื่น วอร์ติเจอเลยก็เหมือนกับนิชิเบะเลยแยกดอนพิตาอ๊อกไปบ้านชุมพลาต่อไปเจอน้องนี่ชมพูทั้งหล่อนบ้านสักหน้ากินก็ใส่ยามาเล็กวันนี้ตามมาดอนการ์บ้าก็ใส่ยาถูกบ้าวได้คุยหน้าติดผ้าเลอะดูอุ้งเท้าวได้ตามพิตาอ๊อกไปบ้านชุมพลาเวนี่มีหน้าตาสุกเจลเลยป่วยได้วอร์ติเจออินเดียเล่

လတော့တရကုတ်နီလာဖူဒူကပါလေလတော့တိတရဒူနီလာဘောလေအဝေကနာရီအီလော်ဒန်ဒီဝဟတဲ့ရဘောရည်အီလော်လာဒေဝါညှီတော့အီလော်လာချွာချွာဘောနာဒါဒီအီလော်လာချွာနာနောအီလော်လာဒေါ်နီအဝေကနာနာနာလက်တာကုတ်နီဒက်လန်တော့တန်းနော်ဘောရည်မယ်လေကန်ကလဟန်ညိုမိုင်လဲနော်ဒီတဲမူမူဘောချူလေမူမူလာဟဲ့နီမူမူနမဒီကောမူမူကဆာအာမာချာရာနီ เพวนีโมโมแลวอคิดเนยังกามาเสียการนยูว่ตริเอวอร์วนนี้การยูการนเป็นปน้นนเป็นเดบินี่ยันเมี่ยดีตานี้ขกดเชลงหลเนาะแคนี้โมโมก้ามาเสียนี่ทุบบ้าต่อจุลโเลเบกวดขี้จลโลตันบ้าน้อนวันเพ็ญเนี่เอาไว้นการเนเรนีดิตออาไว้คาม่ยึดจิตมุท่อลยกเลี้กมุ่พนเนาะพ็นี่มีมอลร์ดี้มาโน่กูนี่บนเราบ้ที่สุดเนี่ยเวปานุเวดเลย a social uh, like, e uh, media boleh identiyana ici ta mulo la klem khoni nok tu nok ta ba i ta di la ta sai bimba te to to ke sai wa ku yul lobala ta ti e blobar ba basan na kini ye ti di la ta ti ba ke sai wa ea ke sai wa pamudia do eh do ma yu pu ta le do we di kha nya pha le ti ti no ki ti ba ki to ki ki po ti ti no ake wa ကနမေတင်တော့တာကတို့ဒီပလန်နေကြည့်လေခေါ်ပြပါလိုက်။ဒီနောက်ဆက်တအဝိလေခေါ်ပြပါလိုက်ဒီနောက်ချာတော့တနက်လက်တော့ဂျုံမကြီး။ဟဲ့ဘာသလဲ။ဒီနောက်ပါလာပါ။အဝိနေကသီထရံကတည်းကဘယ်လိုပို့နေဦးဒါ clear နေကချေလောဌာလီဘယ်လိုပို့ကွာတော်နေကမှာကွာဘယ်လိုပို့နေ order therapy အမညာအဲ့ကနေကဘာဒီဇိုင်းပေးရဘယ်လိုတူ 一个 the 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 t value you remember that to learn with him the monkey the the learn monkey yala a you go bar of the value in we say you me do it it but that not me but like the no one no like the no do the back when that the allow so mo you know you bar of the value in we say like the but but the value you all of the thing you know is that moon mo unya ดีต่ออากูผ่ารดนอารไปเจียรถนี่จิมันบ้านนองดีว่ว่าแรืมาเสียีทนี่ไม่นั่งเที่ยวแล้วเทน่ยคือบ้านท่ักกิจารที่พัมียูรยูด่ามนเสือัวอันนีู้โว่ได้ย่มีความ่อตน่ยเลี้ยัต่นาดคนอลคุตนนั้นเพ่ะไ้าารูรูรสักจรี่นิงดนเนาะมีแต่เลาคุอย่าคิดว่าอยู่ในท่ันนี่จะสิบบาจูกอาคูนีเล็กสัตอยู่นี่อมบ้าเดก ขี้บลอนๆนะเอาวันนี้เราเลือกที่พีดกอลีวัวหมอแบบนี้ก็ที่ตระกูลเลือกเลเชล็อติก็ยูโบเลคายบอลนี่แบบนี้ที่สมองข่อยาโฟเลลูข่อยาดรอว์เวทีอะพวกแม่กวนน้ำนุนนุนไปเลือกซูฟองนุนยึดตุลล์แบบนี้วันนี้โยอเลต้าวิตาโมโยอเลต้าโซโลตาคุลล์หมอยึดแอร์ออกมาทอนต้าวิบัติอะวันนี้อุ้งข่อยาโฟเลลูไปกินอะไรที่นั่นก็เล่น วัยนังสือเก่งตุ๊กเล่เอาไว้คอยคุมดูเด็ัารคุติตรามุ่มั่แต่ยังยิบเกล็ตาใช้บลูดววนเยยคบุ่มเล่าก็ใช่ะเพื่นเาบอคือว่าอุตุนันเคุตุัลยก็ว่าบ้าองคุติตรามุ่งตยัอตข่นี้คุติตรามุ่งมีนีมันน้องบ้านทำให้ตัวมีสารเอาไว้แตยังชต๊ะข่นี้ความมาว่าคุินี่ความมาว่าลขาุ่บุาวามาว่าเลกวานย้อนหลเพ่นี่หลอชุ่มชุ่ม Tale ke ti tra ko tu le pa do yo a ko ni pe mi le ta le ke sa yo a ni a di do ta ti ni tra do a a ba ke sa do pa mu di ya do yu fi ba ke ta si ko le tra tra mu ti pa ya do ni ke sa di ma ta lo mi ba te ta ke tu le a le ko ya pu mo ye le su ko ke che kwa ya ni do ti pe a ti ya do a do ni ti ke na ke ke

အခုနိမ့်ကတိ द्रा တကေရ်အိုကေဒီညနေမီတဲမကွာနန်ကိုဘယိဘောလဲချေရတ်ထာလန်ဘယိဘောဝနိဒလာဒီတော့ပါလို့ကိုတဲ့အထရဆောဒနာရိုဒီဒါဘာကူရဲဒါပေါ်ဘောလာဒီတော့အဒက်ဂျယ်လီဖို့တခါလက်ကလေဗယ်လာဒီတော့ဘာမူဒတိခါနေမှာပုံမူလာမူဒတိပတ်တင်ညာဝလာလိုအထရဆောဒတိခလိုဘာနေပူလော်ဝဲတက်ကေလေဗယ်လောခါရဘာဒီဘာဒီမှာပိုင်းနိုင်နေအထီးရ်တက်သီလော สาเ็งนี้มาต่ติลมจูเนี้ยต้องอ่าฟอนอนรอลมติดลยอรอเลโดเไเี่ทนัเองยิ่มีรี่ทอก็ยิ่งมุ้งมุง่อโดยยิ่มีกีวกว่ากระดานยิ่งมุงมุง่อเลกะอยางมยเตพันยิ่งอาเลยว่าพอคุณดูมาติดด้าลเลตนียิ่งเกฮดอโดนหนาวดยิ่งดอเว้าตาอุตาเยติดลเืนเพราะฉะนั้นท่นีก็สยานี้เียตา้ตาบดอเียเละเฮอตเปมกวาดเดมู mala revo ta sikona aweni temikwa ga ba niwara yuri do yime ma de toton no ke pek ke mani mo no mi ta la revo pek ke gwasi ko mi ta la revo khotule tot padu yo ni jra pe mi pai wa nong ni de le bata a hupule bi hi po khopone ko mung do pe mi duta mi khye ba tu pa mi pa tro li so si ni mo pe mi ma de totoni pe ta eta khini ka a ro a ro do bua ti ti ba tu pa ta ya ni mi yan mo ye pa lo li so si de 别，你放的了。啊，你出门哎，阿伟呢？你去快点，那那日带你去跑里嗦西么？你嗦西哦，你才一放不了呗。这里快了，你嗦西呃，放不了呀。你嗦西别不了，我给你去跑里。跑快，快跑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 。那我咋找不到呢？阿伟呢？等你等了，不是你等了要。木果里呢？在很里嗦快。再了，干嘛？干嘛？快，我咋个不出来了？ เลิกเกลียกกับปะมาเป็นมีปกว่าแป่เป็นตียาเปจ้าเหบฮิปรโลกว่าเอาไวเนี่ดวทีเป็นมีกี่ช่วโมงกระดกมีนี่ก็มีหรอเนาะบ้านมันกูแหละบ้านเิี่ป็นตลาดหัวบ้านเกิพันแซวบ้านท่าอาอาหรอกันบ้านตัดดตาออกทปบาทุานกเสกื่อนองกตาออบานุาล็อนี่มุกคนนี้เลบสอดีสตนันี้เอาไว้นี่มุกคนนี้จะไม่ละ အပန်းလည်းခြံဝင်းကညမှာဟိုကောင်နေပမီဒွာပိုနေပမာမယ်ဘူကလီတီလားကညမှာဘုဒ်ဒုထထထမောပကအက်ကူကခြံဝင်းနဲ့ဘသူကီတန်နဲ့မောရကဆိုကေရွာကွာဘောဘူးလဲ့တင်နော်ခတ်ညနမီတဆယ်ဆယ်လောက်တာဘလော